Hello everyone, welcome to Pipa Family. Today I going to make some spring roll for my daughter and my husband. If you want to. Okay, what I do now, I just wrapping the spring roll now. I going to do very quick, remake everything. Don't take too long for everyone. สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ฝนตกค่ะ ข้างนอกฝนตกพี่ภาก็เลย ไม่รู้จะทำอะไรนะคะ พอดีน้องบ่นอยากทานสปริงrolls พี่ภาก็เลย มาทำสปริงrollsให้น้องทานค่ะ ทำง่ายๆค่ะ พี่ผัดผักแครอทแล้วก็ cabbage นะคะ cabbage ที่เป็นรูปหัวใจ ไม่ใส่ถั่วงอกนะคะ แล้วก็ใส่วุ้นเส้นนะคะ แต่ของพี่ภาไม่ใส่ถั่วงอกนะคะ เพราะว่าน้องนิกกี้ไม่ทานถั่วงอก ก็ลุงก็มาช่วยแกะแผ่นให้ค่ะ ก็ทำให้ได้เร็วขึ้น พาทำห่อเล็กๆค่ะ จะทอดทั้งหมดนี่เลยค่ะ ทอดเสร็จก็จะเอาเก็บใส่ช่องแข็งเอาไว้เวลาน้องอยากทานเมื่อไหร่ก็เอาออกมาทานได้เลยค่ะ เอาออกมาอบในไมโครเวฟหรือว่าอบในโอเว่นนะคะ ก็ทานได้เลยไม่ต้องทอดอีกนะคะ ส่วนมากพี่ภาก็จะเอาไปอบในโอเว่นนะคะ มันถึงจะกรอบ ถ้าเราเอาไปเข้าไมโครเวฟมันจะนิ่มค่ะ พอทำเสร็จก็เอามาทอดเลยค่ะ ขอโทษนะคะ ในครัวพี่ภาก็จะรกสักหน่อยนึงนะคะ ค่ะก็จะทอด ของพี่ภาจะทอดไฟแรงค่ะ เพื่อให้ข้างนอกมันกรอบนะคะ เพราะว่าข้างในมันสุกแล้วนะคะ ข้างนอกมันกรอบก็ใช้ได้เลยค่ะ เด็กๆชอบค่ะ ทำง่ายๆเองค่ะเพื่อนๆ ส่วนไส้ข้างในนะคะจะทำง่ายมากก็เหมือนกับเราผัดผักทั่วไปนะคะพี่ภาจะใส่น้ำมันหอยนิดนึงแล้วก็ใส่ ซีอิ๊วขาวค่ะแค่นั้นเองค่ะใส่เกลือ จบค่ะ ใครชอบน้ำตาลใครชอบรสหวานก็ใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ภาด้วยค่ะสวัสดีค่ะ